เปิดประวัติใบหม่อนกิตติยา นางเอกสาวช่องแปด รู้เลยทำไมแจ็คแฟนฉันหลงมาก อยู่ดีๆก็สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงอีกครั้ง เมื่อหนุ่มแจ็คแฟนฉันออกมาโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ประกาศเปิดตัวแฟนใหม่ใบหม่อนกิตติยา ซึ่งมีดีกรีเป็นถึงนางเอกสาวทางช่องแปดเลยทีเดียว ใบหม่อนกิตติยาเธอเป็นใครกัน ทำไมถึงสามารถกุมหัวใจของหนุ่มแจ็คแฟนฉันเอาไว้ได้ เราเลยจะพาทุกคนไปรู้จักกับเธอคนนี้ ใบหม่อนกิตติยาจิตรภักดี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นคนกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานี และศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ใบหม่อนเริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการชนะเลิศเวทีการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ ปี สองพันสิบหก ต่อมาได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่องเจ็ด และมีผลงานละครหลายเรื่อง อาทิ มัจจุราชฝึกหัด สุภาพบุรุษจอมโจร ดวงใจขบถ และเด็กเสเพลเป็นต้น หลังหมดสัญญาใบหม่อนได้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ และมีโอกาสเข้าประกวดโครงการเด็กช่องแปด นิวเจน จนได้รางวัลชนะเลิศ ทำให้เธอเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องแปด และขึ้นแท่นเป็นนางเอกในละครเรื่อง เพลงรักรอยแค้น ในบทแสงพราว ประกบคู่เบิ้ลปทุมราช เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถที่ผ่านประสบการณ์ในวงการบันเทิงมาไม่น้อย แถมยังเป็นคนที่สวยหุ่นดีอีกด้วย มิน่าล่ะหนุ่มแจ็คแฟนฉันถึงได้หลงรักได้ขนาดนี้